គណៈពេលនេះលោកតាសុចបាននិមន្តមកដល់ប្រទេសកម្ពុជាបងប្អូននេះពេលនេះមានបងប្អូនយើងចាំទទួលច្រើនបងប្អូននេះអូមកហើយ។
បាទបងប្អូន ខណៈពេលនេះគឺលោកតាសុចបាទបាននិមន្តមកដល់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងហើយ បាទដោយសារតែលោកតាមិនអាចទៅសងគាត់អង្គចូលរួមផងដែរ
ដល់របស់
បាទ
គឺលោកឪសុចដែលបាននិមន្តមកដល់
បាទនេះបងប្អូន ប្រជាពលរដ្ឋ ដើររួមជាមួយនឹងលោកតាលោកយាយបាទក៏ដូចជាព្រះសង្ឃបាទច្រើនអង្គមែនទែនបាទដែលនិមន្តរួមដំណើរបាទនៅពេលដែលលោកតាសុចបានចូលមកដល់ទឹកដីកម្ពុជារបស់យើងបាទដោយសម្ដេចតវធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតបាទទទួលស្វាគមន៍បាទនៅពេលដែលលោកតាសុចមកដល់ទឹកដីកម្ពុជារបស់យើង។
ប្រជាជាតិ កម្ពុជា
ภายหลังจากการหยุดยิงระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชาเมื่อเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา และผลปรากฏว่าทหารไทยก็สามารถยึดคืนพื้นที่ได้หลายจุด และก็มีกลุ่มผู้ใช้โซเชียลมีเดียในประเทศไทยครับได้มีการโพสต์ข้อความในทำนองทีเล่นทีจริงว่าน่าจะเป็นเพราะหลวงตาสุดพระชื่อดังในพื้นที่อีสานใต้ที่ขอไปอาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชาเป็นคนส่งความลับของกัมพูชามาให้กับทหารไทยพร้อมทำภาพล้อเลียนว่าที่จริงแล้วหลวงตาสุดคือนายพลสุดหน่วยข่าวกองลับปลอมตัวมาซึ่งข้อความและภาพดังกล่าวถูกแชร์ไปจำนวนมากจนกระทั่งชาวโซเชียลในฝั่งกัมพูชาครับได้มีการนำข้อความและก็รูปภาพดังกล่าวเนี่ยไปโพสต์ในกลุ่มกุนขแมร์พร้อมกับข้อความที่ว่าพระท่านนี้ทำภารกิจให้โจรเสียมโจรสยามถึงขณะนี้ข้อมูลมาจากกลุ่มทหารไทยปลอมตัวเขมรต้องขับไล่พระเสียมคนนี้ออกจากแผ่นดินของเราขณะที่ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็มีการรายงานข่าวนี้ด้วยโดยมีการรายงานชื่อจริงของหลวงตาว่าพลเอกอสุจิสุดพินาศจังไรหรือบิ๊กสุดซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าผมไม่ได้พูดเองนะเขาตั้งมาแบบนี้มีตำแหน่งด้วยเป็นผู้บัญชาการหน่วยข่าวกองลับ A B C D E F G สาธุที่ 99 ว1เรียกว2ขอร้องอย่าแชร์เดี๋ยวเขมรรู้ขณะเดียวกันครับล่าสุดใน Facebook ของหลวงตาสุดครับก็ได้มีการเช็คอินอยู่ที่ประเทศแคนาดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่แน่ชัดว่าหลวงตาสุดได้มีการหนีออกจากประเทศกัมพูชาจริงหรือไม่แต่ถือว่าขณะนี้ชาวกัมพูชาเข้าใจว่าหลวงตาสุดเป็นสายลับของประเทศไทยจริงๆคุณผู้ชมครับสำหรับหลวงตาสุดนะครับถูกขับไล่ออกจากวัดป่าหนองแคร่ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เนื่องจากว่าท่านได้มีการละเมิดข้อวัดปฏิบัติเกี่ยวกับสิ่งที่พระสงฆ์พึงปฏิบัติในเรื่องความสงบเรียบร้อยของวัดและศาสนาเกี่ยวกับการยุยงให้พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาให้เกิดความแตกแยกถือเป็นอาบัติข้อห้ามในพระธรรมวินัยที่พระภิกษุไม่ควรปฏิบัติซึ่งเป็นกิจที่พระสงฆ์ไม่ควรอย่างยิ่งโดยก่อนหน้านั้นครับหลวงตาสุดได้มีการไลฟ์สดตำหนิชาวจังหวัดสุรินทร์และอยากให้ทหารเขมรยิงชาวสุรินทร์ให้หมดซึ่งต่อมาก็ได้มีการเดินทางไปพำนักอยู่ที่วัดของคนเขมรที่ประเทศแคนาดาไลฟ์สดตีโพยตีพายว่าไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้แล้วและขอไปอยู่กัมพูชาพร้อมกับอ้อนวอนว่าถ้ามากัมพูชาก็ขออย่าส่งกลับไปประเทศไทยไม่เช่นนั้นท่านจะผูกคอในรถซึ่งต่อมาวันที่ 3 กรกฎาคมครับหลวงตาสุดก็ได้เดินทางไปถึงกรุงพนมเปญโดยมีรองผู้ว่ากรุงพนมเปญมารับที่สนามบินและวันต่อมานายฮุนมาเนียตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้เข้าพบเพื่อแสดงการต้อนรับขณะที่นายฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาประกาศว่าจะขอพระราชทานสัญชาติกัมพูชาให้กับหลวงตาสุดด้วยทั้งนี้มีรายงานว่าหลังจากหลวงตาสุดเดินทางถึงกัมพูชาได้จำพรรษาอยู่ที่วัดนาควันในเขตตวนโกกในกรุงพนมเปญ
គណៈពេលនេះលោកតាសុចបាននិមន្តមកដល់ប្រទេសកម្ពុជាបងប្អូននេះពេលនេះមានបងប្អូនយើងចាំទទួលច្រើនបងប្អូននេះអូមកហើយ
បាទបងប្អូនខណៈពេលនេះគឺលោកតាសុចបាទបាននិមន្តមកដល់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងហើយបាទដោយសារតែលោកតាមិនអាចទៅ
និមន្តមកដល់របស់
បាទ
បាទគឺលោកអូសុចដែលបាននិមន្តមកដល់
បាទនេះបងប្អូន ប្រជាពលរដ្ឋ ច្រើន
ប្រជាជាតិ កម្ពុជារបស់យើង នេះហើយ
រួម ជាមួយនឹងលោកតាលោក យាយបាទ ក៏ដូចជា ព្រះសង្ឃបាទច្រើនអង្គមែនទែនបាទដែលនិមន្តរួមដំណើរបាទនៅពេលដែលលោកតាសុចបានចូលមកដល់ទឹកដីកម្ពុជារបស់យើងបាទដោយសម្ដេចតេជោធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតបាទជួយទទួលស្វាគមន៍បាទនៅពេលដែលលោកតាសុចមកដល់ទឹកដីកម្ពុជារបស់យើង។
បាទនៅ ថ្ងៃ ទី2 ខែ